คนที่สามารถอยู่กับความนิ่ง ความสงบได้ นั่นคือคนที่เข้าใจตัวเองมากที่สุด เมื่อเรานิ่งพอ ใจจะไม่เต็มไปด้วยเสียงรบกวนภายใน คุณจะมีสติมากขึ้น มองเห็นมากขึ้น และเข้าใจมากขึ้น เพราะความนิ่งทำให้เราหยุด และการหยุดคือจุดเริ่มต้นของการรับรู้ทุกสิ่งที่เคยมองข้าม ฝึกนิ่งในวันที่ใจอยากพูด ฝึกนิ่งในวันที่ถูกรังแก ฝึกนิ่งในวันที่ถูกเข้าใจผิด ฝึกนิ่งในวันที่ไม่มีใครเข้าใจ เมื่อคุณฝึกนิ่งจนเป็นธรรมชาติแล้ว คุณจะมองเห็นโลก ด้วยดวงตาใหม่ ดวงตาที่ไม่ถูกบดบังด้วยอารมณ์ ดวงตาที่มองเห็นแก่นของชีวิต เมื่อไหร่ที่คุณหยุดนิ่ง โลกจะหยุดมองคุณ เมื่อคุณมั่นคงในความนิ่ง โลกจะเริ่มเดินเข้ามาหาคุณ ยิ่งดิ้นรน ยิ่งไกลออกไป ยิ่งสงบ ยิ่งใกล้เข้ามา ความนิ่งเพื่อชะลอจังหวะ ให้สิ่งใหม่ๆ สิ่งดีๆ และโอกาสเข้ามาในชีวิต ในจังหวะที่ลงตัว ความนิ่งคือการมอบพื้นที่ให้ความจริงเปิดเผยออกมา